ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางอนุรักษ์ บุญศลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทยท่านประธานคะ ดิฉันเป็นกรรมาธิการเมื่อ10 ปีที่แล้วกองทุนการออมแห่งชาติจึงติดตามกองทุนการออมแห่งชาติกอช.ตลอดมาค่ะ ในหน้า74ค่ะท่านประธานคะ ในหน้า74ดิฉันชื่นชมนะคะที่ท่านได้คะแนนเป็นอันดับ2ของหน่วยงานประเภทกองทุนของรัฐดีเด่นต้องขอชื่นชม จาก ใจบริสุทธิ์จริงๆค่ะทีนี้ ในที่วัยเกษียณแล้วกองทุนการออมต้องการให้ประชาชนที่ประกอบอาชีพอิสระที่ไม่ได้ประกันในด้านใดๆนั้นมีเงินเกษียณ แล้วก็จะไม่ทำให้ผู้ที่เกษียณจากงานแล้วทำงานไม่ได้สามารถที่จะมีเงินออมของตนนั้นเป็นเงินบำนาญ ทีนี้ในหน้า76ค่ะท่านประธานที่เคารพคะท่านประธานผ่านไปถึงท่านเลขากองทุนการออมแห่งชาติกอช.ในปี 2563 กองทุนการออมแห่งชาติกอช.ในหน้า76บอกว่าจะดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์แห่งชาติปี 2562 ถึง 2565 ค่ะอย่างต่อเนื่องภายใต้กรอบวงเงินงบประมาณ 480 ล้านบาทและได้วางกรอบวงเงินงบประมาณตามแผนยุทธศาสตร์ไว้ 3 ปี ปี 64 4 ล้านคนวงเงินงบประมาณ 1,515 ล้านบาทปี 65 4.5 ล้านคน 1,783 ล้านบาท ปี 2566 5 ล้านคนในวงเงินงบประมาณเกือบ 2,000 ล้านบาท ดิฉันมีคำถามค่ะท่านประธานคะ ดิฉันอยากให้กองทุนการออมแห่งชาติซึ่งมันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของดิฉันเหมือนกันที่ดิฉันได้เป็นกรรมาธิการเมื่อ10 ปีที่แล้วอยากให้ท่านได้ทำเชิงรุกกว่านี้ ไม่งั้นเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะตายไปแล้วก็ตามมันไม่ใช่เงินเกษียณก็ตามท่านจะไม่ทันฌาปนกิจสงเคราะห์ตามหมู่บ้านนะคะ100 บาท พอ100 บาทนี่บางตำบลรวมกันเป็น1ตำบลอย่างเงี้ยค่ะเมื่อเสียชีวิตไปแล้วนี่ก็สามารถที่จะมีเงินเหล่านี้ไว้ให้ลูกหลานเป็นหลายแสนเลยนะคะอันนี้นั้นหมายความว่าถ้าไม่เชิงรุกดิฉันอยากให้ความงอกงามงดงามมันเกิดในวัยเกษียณอย่างจริงๆอย่างจังดิฉันจึง ให้นโยบายของ การออมแห่งชาติต้องใช้นโยบายเชิงรุกเพื่อให้มีสมาชิกมากที่สุดดิฉันอยากให้อยู่ในหมู่บ้านให้พี่น้องที่เป็นรากหญ้าเข้าถึงเข้าใจในการออมเงินทั้ง 78,000 หมู่บ้านเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับประชาชนที่จะเกษียณค่ะและ การรณรงค์ในสถานศึกษาตั้งแต่อายุน้อยๆก็เช่นเดียวกันจะได้มีเงินออม ในอนาคตอันใกล้ดิฉันทราบมาว่ารัฐบาล เป็นข่าวนะคะจากข่าวดิฉันทราบมาว่ารัฐบาลจะดูแลผู้สูงอายุซึ่งจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุในปี 2565 อย่างสมบูรณ์แบบแต่ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่รัฐบาลจะ ให้ ผู้สูงอายุนั้นมีเงินผู้สูงอายุ คนละ 3,000 บาทเป็นอย่างน้อย ถ้าการบริหารจัดการของ กองทุนการออมแห่งชาตินี้ แล้วถึงวันที่ รากหญ้าเกษียณได้อีก 3,000 บาท ชีวิตเขามีเงินใช้ 6,000 บาทนะคะ ใน 6,000 บาทนี้วิกฤตโควิดนี้วิกฤตที่สุดในชีวิตแล้ว รัฐบาล ให้เงินให้แล้วให้อีกก็ไม่สามารถที่จะอยู่รอดได้เพราะว่าไม่สามารถหาเงินเพิ่มเข้ามาในระบบของครอบครัวได้ ทุกคนจะต้องมีงานทำทุกคนจะต้องมีรายได้ครอบครัวถึงจะอยู่ได้ครอบครัวใดไม่มีเงินเข้าแล้วเอามาจากรัฐบาลอย่างเดียวท่านประธานผ่านไปถึงท่านเลขาด้วยความเคารพค่ะ จะอยู่ยั้งยืนยงได้อย่างไร ฉะนั้นเนี่ยดิฉันต้องการจาก กองทุนการออมแห่งชาติ 3,000 บาทจากรัฐบาล 3,000 บาท จะวิกฤต โรค ระบาด ไปทั้งโลกก็สามารถที่จะอยู่ได้ค่ะนั่นคือข้อที่1นะคะว่านั่นคือ เชิงรุกของกองทุนการออมแห่งชาติเพื่อคนในชาติเพื่อพี่น้องประชาชนที่มีเลข13หลักเดียวกันข้อ2ค่ะ ท่านประธานผ่านไปถึงท่านเลขาด้วยความเคารพค่ะอีกข้อหนึ่งก็คือการนำเงินออมไปลงทุนแม้ท่านจะบอกว่ามุ่งเน้นการบริหารเงินลงทุนที่มีประสิทธิภาพก็อดห่วงไม่ได้จึงขอทราบการลงทุนในเรื่องของเงินออมว่า กองทุนจะเติบโตเมื่อกองทุนเติบโต สมมุติว่ามี 50,000 ล้านเหมือนกองทุนอื่นๆที่มีอยู่ในขณะนี้บางกองทุนมีถึง 60,000 ล้านนะคะ มีปัญหามากเลยค่ะในเรื่องของ ตามข่าวนะคะรัฐบาลไปยืมแล้วไม่มีเงินใช้อย่างเงี้ย หรือการตัดสินใจ ไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำให้กองทุนนั้นงอกเงยขึ้นมาได้หายไปแล้วคนที่สะสมมาตลอดชีวิต ด้วยน้ำพักน้ำแรงหยาดเหงื่อแรงงาน เป็นกระดูกสันหลังของชาติอย่างนี้แล้วเงินหายไปออกไปจากระบบอย่างนี้ค่ะดิฉันก็ ถามว่านโยบายของท่านมีอย่างไรบ้าง ท่านประธานที่เคารพคะ ออมเงินน้อย ออมเงินออม ออมเงินตรา เผื่อวันหน้าลำบากและยากเข็ญ แม้น้อยนิดชีวิตไม่ลำเค็ญยามยากแค้นแสนเข็ญเย็นมาเยือนขอบพระคุณค่ะ